สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดู โคกหนองนานะครับ อันนี้มาให้ดูบรรยากาศน้ำสีสวยมากนะครับ ตัวนี้นะครับเราขุด นะครับ ลึกลงไปอยู่แค่สี่เมตรนะครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ น้ำมันสวยมากนะครับ เป็นน้ำซึมนะครับ เป็นน้ำซึมนะครับ ออกมาสวยมากนะครับ เป็นสีฟ้าธรรมชาติเลยครับ ความลึกก็ แต่พักนี้อยู่ที่สองเมตรกว่านะครับ ถ้าลงไปก็อยู่ที่ท่วมหัวนะครับ สองเมตรกว่า น้ำสีสวยมากนะครับท่านผู้ชมครับ บรรยากาศน่าไหว้มากนะครับ บรรยากาศดีครับผมยามเย็นๆนะครับ น้ำสีสวยนะครับ บรรยากาศน่ามาไหว้มากนะครับ น้ำมันก็ซึมมาจากด้านข้างนะครับ ด้านข้างผมก็มีขุดสระขุดอะไรไปแล้วนะครับ มันก็จะซึมมาเรื่อยๆนะครับ ซึมมาเรื่อยๆนะครับ น้ำสวยนะครับ ซึ่งความใฝ่ฝันหลายคนนะครับ อยากได้แบบนี้ครับ ขุดแล้วเจอน้ำสวยๆนะครับ ผมว่าหลายคนอยากได้นะครับ บรรยากาศแบบนี้ มาดูด้านนี้ก็ใสสวยนะครับ อันนี้เจอฝนใหญ่มาสองรอบนะครับ แต่ก็ยังรักษาความสวยความ สีแบบนี้ไว้ได้นะครับ สีสวยนะครับ น่ามาไหว้นะครับ ตรงนี้นะผมก็จะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับ ก็จะมีหลายอย่างนะครับ ให้กับท่านผู้ชมมาเลือก มาเที่ยวมาชมนะครับ มีอาหารมีกาแฟเครื่องดื่มต่างๆนะครับ บรรยากาศพักผ่อนหย่อนใจสบายๆนะครับ ก็อยู่ในช่วงระหว่างปลูกต้นไม้ปรับปรุงนะครับ ก็จะทำตรงนี้ให้ดีที่สุดนะครับ สำหรับใครที่ชอบบรรยากาศธรรมชาตินะครับ มา นั่งมาชมวิวบรรยากาศน้ำสวยๆนะครับ ตอนนี้ผมก็ปลูกหญ้าแฝกไปรอบแล้ว แล้วก็ตามด้วยต้นไม้นะครับ ปลูกรอบนะครับหญ้าแฝกก็ปลูกรอบมีต้นกล้วยนะครับ เราก็ปลูกให้เป็นพืชหลักไปก่อน นะครับ ส่วนน้ำนี้ก็ เป็นน้ำที่ซึมนะครับ ไม่ใช่น้ำเปิดใส่นะครับ เป็นน้ำที่ซึมมาจาก พื้นที่ด้านข้างนั่นเองนะครับ มาจากคลองด้านข้างนะครับ มันซึมมา แล้วมันก็เป็นสีฟ้าแบบนี้สวยนะครับ สีสวยมากนะครับ ใครเห็นก็อยากได้นะครับ นี่ครับ บรรยากาศดีครับผม ต้องรอดูความเปลี่ยนแปลงนะครับอีก ไม่กี่เดือนข้างหน้า อีกไม่กี่ปีข้างหน้านะครับ ก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับ ตอนนี้ผมก็พยายามที่จะปลูกหลายๆอย่าง นะครับ ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ ไว้ที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับ เราปลูกได้ทุกอย่าง นะครับ โอเค วันนี้ก็ให้ท่านผู้ชมรับชมเพียงเท่านี้ครับ สไลด์ที่เข้ามาฟังอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งช่องเกษตรเมืองช้างครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ